สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำปลอกหมอนค่ะ อันนี้เป็นหมอนใบเก่าของเรานะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีผ้าคอตตอนนะคะ ลายดอกกุหลาบสีสันสดใสค่ะ เราจะทำปลอกหมอนด้วยผ้าแค่ผืนเดียวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ จากที่เราวัดขนาดของหมอนเสร็จนะคะ เพื่อนๆ ให้เราทำการ เย็บริมนะคะ เย็บริมของปลายผ้านะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้นะคะที่นุชเพิ่งเย็บเสร็จไปนะคะ นุชจะวางให้เห็นค่ะ ลักษณะของปลอกหมอนนะคะ เป็นขนาดสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็เมื่อเราได้ขนาด ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จุดพับผ้าค่ะ จุดพับผ้าที่เราจะพับเข้ามาเพื่อทำการเหลื่อมล้ำกันนะคะ ระหว่างผ้าที่จะมาประกบอีกชิ้นหนึ่ง ตัวนี้นะคะ นุชจะเว้นนะคะ ตัวนี้เข้าไปประมาณ 30 เซนค่ะ มาร์กตรงที่จะเย็บไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะ 2จุดที่3ค่ะ สุดท้ายนะคะ จุดที่4ค่ะ เราจะนำเข็มกลัดนะคะ มากลัดชิ้นผ้านะคะ ที่เราทำการ มาร์กจุดในการให้ผ้าเหลื่อมกันไว้ค่ะ กลัดไว้2จุดก็พอนะคะ ต่อไปค่ะ ทำการกลับด้านนะคะ กลับด้านผ้าค่ะ นำผ้าด้านในนะคะออกมาค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ จุดที่เรามาร์กเอาไว้ค่ะ เย็บริมด้านข้างนะคะ พับสองทบเลยค่ะ แล้วก็เย็บเลย อันนี้นะคะที่เราเย็บริมด้านทั้งสองด้านเอาไว้ค่ะ จะได้ผ้าลักษณะนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราทำผ้าเหลื่อมเอาไว้สำหรับกลับด้านค่ะ ต่อไปนะคะทำการกลับด้านผ้าค่ะ คลี่มุมทั้ง4ด้านนะคะ ให้ผ้าเข้ามุมให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลอกหมอนของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำหมอนของเราค่ะ ใส่เข้าไปเลย ด้วยความที่หมอนนะคะ มีความยืดหยุ่น ก็จะทำให้ใส่ง่ายนิดนึงค่ะ นี่ค่ะหมอนใบเก่าของเรา ไม่หลุดไม่เพเยอนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลอกหมอนของเราเย็บง่ายมากๆเลยค่ะ รายละเอียดนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นช่องสำหรับใส่หมอนเข้าไปนะคะ ไม่มีการหลุดแน่นอนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย็บง่ายๆ ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มาฝึกมาลองทำไปด้วยกันนะคะ เปลี่ยนปลอกหมอนนะคะ เหมือนได้หมอนใบใหม่เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นุชด้วยนะคะ บ๊ายบาย